สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะประจำปักหลังของเดือน มกราคม 2564 นะคะมาดูไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ รอใครรอการกลับมาของใครหรือเปล่าจ๊ะ แอบหวังลึกๆปะ เดี๋ยวมาดูกัน ไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีน ขอไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนจ้ะ อ่ะห้าดาบ ห้าดาบเป็นภาวะที่แบบมาอีกไหมจะมาอีกหรือเปล่าเหมือนระแวงอะ เหมือนระแวงอะค่ะถ้าไปเห็นไพ่ไรเดอร์เวทก็คือลักษณะคือเหมือน คิดมันต้องมาไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบเอ๊ะยังหันไปดูอะลักษณะเป็นอย่างนั้นนะคะ ยังไม่จบไหมปัญหานี้อะไรอย่างเงี้ยอาทีนี้มาดูกันต่อคุณเจออะไรกันบ้างค่ะชาวราศีมีนลัคนามีน The Strength น่ะ บางท่านคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เห็นไหมความสัมพันธ์เนี้ยมันแค่จากไปชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา ห่างกันเพราะว่าเราเสียใจมากเลยค่ะสามดาบมันเจ็บจนไม่รู้จะเจ็บยังไงแล้วค่ะคนคนนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะบางทีเห็นเราแบบดูไม่มีคุณค่าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ความน้อยใจนะคะความน้อยใจThe Devil เรื่องของอารมณ์บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรมีเรื่องมือที่3เข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วเขาให้คนนั้นแบบโดดเด่นกว่าคุณ The Moon ค่ะคุณรู้สึกว่าคุณถูกหลอกบางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะ อ่ะ สองถ้วยค่ะแต่ในขณะเดียวกันค่ะคนคนนี้ก็มีแท็กติกอะไรบางอย่างในการที่จะนำคุณดึงคุณกลับเข้าไปในชีวิตของเขาแต่ใจลึกๆค่ะชาวราศีมีนคุณยังรักเขาคุณยังรู้สึกว่ายังมีความผูกพันกับเขามากๆแต่เขาเป็นดั่ง The Magician นะคะ Magician มาคู่กับ King ถือไม้เท้าเนี่ย เรียกว่า บุคคลผู้อย่างรู้ว่าใครคิดอะไรแล้วสามารถดึงใครกลับเข้ามาในชีวิตก็ได้ถ้าสองใบนี้กลับมาบอกเลยถ้าสองใบนี้คู่กันทีไรอะค่ะ นะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะความสัมพันธ์กลับไปไปมาๆเนาะก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะเขาคิดยังไงกับชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ หนึ่งถ้วยทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้เขารู้ว่าคุณก็รักเขาเขาก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความรู้สึกที่ดีเขาเองอะมีสิ่งหนึ่งที่เขาคิดกับคุณคือ เวลาที่เขาพูดอะไรไปเขาจริงใจกับคุณนะเขาบอกเลย ว่าอย่างนี้แบบนี้ยังไม่เอาเป็นอย่างนี้แค่นี้ไปก่อน นะคะ แต่สิ่งที่เขาคิดกับคุณคือคุณให้การช่วยเหลืออะไรบางอย่างกับเขาแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาคิดคือเขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนบ้านไม่ว่าจะไปที่ไหนมาค่ะ คุณเองก็อยู่ต้อนรับเขาเสมอ นะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ เขาเองก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่เป็นอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะ สิ่งที่เขายังอยากได้ในความสัมพันธ์ตอนนี้คือให้เวลาเป็นเครื่องช่วยตัดสินนะคะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ยังอยากให้มันเป็นแบบประมาณว่า รักกันเถอะคบกันแต่ขอพื้นที่ส่วนตัว ประมาณนั้นเขายังอยากขอพื้นที่ส่วนตัวอยู่ นะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะมาดูกันแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ10 เหรียญค่ะความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะแน่นแฟ้นแน่นแฟ้นในที่นี้คือไม่ไปไหนวนเวียนอยู่แน่นแฟ้นอย่างนี้ยังไม่ไปไหนสักทีนะคะแต่ว่าสถานการณ์นี้ค่ะอยู่ๆค่ะ The Tower ค่ะบึ้มเลยมันจะเกิดเหตุการณ์กระทันหันเกิด ขึ้น นะคะเหตุการณ์นั้นก็คือโอเคคุณจะไปรู้ความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เพิ่มมากขึ้นอีกที่เป็น toxic เป็นปัญหาที่แบบ ว่าแล้วหรือเป็นปัญหาที่ว่าเอาอีกแล้วเหรอนะคะกับความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะมองว่าเขามีใครคนอื่นมากขึ้นเพิ่มกว่าเดิมหรือว่ามีตัวเลือกมากขึ้นเพิ่มกว่าเดิมนะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณไปเจอตรงนั้นจุดเนี้ย มันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกได้ว่ามันมีเหตุผลมา support แล้วอะที่ทำให้ตัวฉันไปจากคนนี้ได้จริงๆนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าชาวราศีมีนลัคนามีนเหตุการณ์กระทันหันที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของเงินไพ่หนึ่งเหรียญนะคะจะเป็นเรื่องของเงินได้เกี่ยวกับเรื่องของเงินคือเขาสร้างปัญหาในเรื่องเงินอะไรบางอย่างเกิดขึ้นและทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าไม่เอาแล้วฉันต้องกลับมารักตัวเองแล้วนะคะไม่ช่วยแก้ปัญหาแล้ว นะคะนี่คือสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนนะ ดวงทั่วไปนะคะนี่เป็นดวงสลับกันก็ได้นะคะเป็น general นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะจ๊ะกับการงานชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ King of Cup นะคะและ5ถ้วย ใจอ่อนแองานอ่อนแอไปด้วยเลยเปล่า3ถ้วยค่ะคุณยังมีเพื่อนฝูงสังคมที่ดีคอยให้ช่วยเหลือกันให้ช่วยเหลือสนับสนุนคุณในเรื่องงาน ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณทำผิดพลาดอะไรบางอย่างในเรื่องงานไปคุณคิดแล้วคิดอีกย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องงานตรงนี้ ไม่จบไม่สิ้นนะคะซึ่งมันไม่ได้ช่วยให้คุณพัฒนาต่อเลยนะอย่าเพิ่งไปคิดแบบฝังใจกับเรื่องงานอะไรตรงนั้นนะคะ บางคนบางท่านมีปัญหากับผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือเปล่าคะไปงัดข้อกับเขาเหรอ นะคะ แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าสิ่งต่างๆมันจะถูกคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะสังคมอะไรต่างๆเขาจะมองคุณในทางที่ดีขึ้นนะคะหรืองานที่คุณทำเนี่ยมีเกณฑ์ที่ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ งานที่คุณทำมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องแบบ เปย์เงินเพื่อที่จะใช้คน นะคะแล้วมันมีเกณฑ์ว่าทำไปแล้วเนี่ย พอเราเปย์เงินที่จะแบบใช้คนเนี่ยมันทำให้ กิจการของเราดีขึ้นนะคะเป็นการใช้คนไพ่สามถ้วยหรืออีกกรณีนึงอาจจะแบบถ้าเป็นงานออนไลน์ยิงแอดมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองไปศึกษาดูแล้วกันเนาะนะคะ หรือการที่แบบ คิงถือถ้วยคือเขาเป็นเจ้าบุญทุ่มอ่ะมันเป็นภาวะที่เหมือนเราเอาเงินไป ซ่อมแซมหรือจัดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ได้นะคะหรือถ้าคุณเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างคือคุณมีน้ำใจให้กับใครในเรื่องของการงานแล้วเขาจะกลับมาช่วยเหลือคุณมาช่วยหาคำตอบในเรื่องงานของคุณได้นะคะทีนี้มาดูกันต่อนะคะที่การเงินของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ Queen of Swords และ The World 3เหรียญยังมีเงินเข้าอยู่ดีๆนะไม่มีอะไรเสียหายเท่าไหร่ นะคะแต่ใจใหญ่ด้วยช่วงนี้นะ The World นะคะความใจใหญ่ของเรานะคะความใจใหญ่ของเรานะคะ Queen of Swords นะคะคุณยังลำดับการจัดการเรื่องเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ นะคะแต่เงินยังเข้าอยู่ไพ่สามเหรียญ ไพ่สามเหรียญเป็นภาวะที่เหมือนคุณอาจจะอยู่ในภาวะที่พอจับทางถูกมีงานอะไรเข้ามาอาจจะได้รับงานที่แบบงานสบายแล้วก็รายได้ดีSix of Cup คุณจะมีงานใหม่นะคะชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงนี้ ชาวราศีมีนลัคนามีนบางคนทำงานเกี่ยวกับเทาๆอะไรบางอย่างหรือเปล่า นะคะ ก็อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของพวกคุณเนาะ ไองานที่บอกที่เป็นงานสบายรายได้ดีนั่นแหละนะคะ โอเคอ่ะอีกกรณีหนึ่งเรื่องเงินนะคะไพ่6เหรียญมันกับไพ่ Six of Cups มาบอกว่า คุณเคยช่วยเหลือใครเอาไว้เขาจะมากลับมาช่วยเหลือคุณเรื่องเงินหรือว่าคุณลืมไปละให้เนี่ยยืมตังไปให้คนคนนี้ยืมตังไปนะคะแต่คุณลืมไปละสุดท้ายเขากลับมาใช้คืนใช้หนี้คืนคุณนะคะชำระหนี้คืนคุณได้นะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะโอเคก็ ประมาณนี้นะจ๊ะทีนี้มาดูกันที่คนโสดดีกว่าค่ะ คนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ โอเคค่ะคนโสดค่ะ คนโสดชัดเจนมาก คนเก่าจะกลับมาเก็ตเลยนะ Six of Cups นะจ๊ะ เตรียมรับมือให้ดี นะคะเตรียมตัวรับมือให้ฉันพวกคนเจ้าชู้ละเล่น สถานการณ์ไม่ชัดเจน คนคุยคุย อย่าทำตัวเหมือน Hangman ใช้คำนี้เลย Hangman ไม่ใช่อย่าไปว่าเขานะ Hangman เอาเป็นว่าอย่าทำตัวเหมือนอย่างนี้ค่ะอย่าห้อยหัวลงมากับปัญหา มันเราแก้ไม่ได้หรอกเรื่องความรักดวงเรื่องคู่ต้องดูสองคนนะคะ เข้าใจถึงธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ปรับวิธีการคิดค่ะเข้าใจถึงความเป็นมนุษย์ว่ามนุษย์คนนี้มันต้องการอย่างนี้ห้ามเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานไม่งั้นตัวเราเองจะเจ็บเองกับความสัมพันธ์นี้ถ้าเราคิดจะอยู่ต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะที่ เนี่ย Mother of Earth เนี่ยนะคะเนี่ยอันนี้เลย โอเคทีนี้มาดูกันต่อนะ คนมีคู่ ช่วงนี้อาจจะมโนนิดนึงบ่อยใช่ไหมคิดมากเอาไงคิดมากหลายเรื่องนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนคิดมากหลายเรื่องนะคะแต่ไพ่บอกเลยว่า เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตยังอยากรักษาคุณเอาไว้แม่ของลูกคือแม่ของลูกแฟนก็คือแฟนสามีก็คือสามีนะคะภรรยาคือภรรยา นะคะคุณต้องอดทนหลายๆเรื่องเก็บความรู้สึกอะไรบางอย่างมีข้อสงสัยอะไรมากมายไพ่แนะนำว่าเรื่องนี้ควรต้องอดทนค่ะแล้วความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะค่อยๆคลี่คลายด้วยตัวมันเองนะคะลองแบบสงสัยอันเนี้ยขอลองสัก3วันเดี๋ยวสถานการณ์จะคลี่คลายและมีคำตอบให้กับคุณเองนะคะอ่ะโอเคนะประมาณนี้นะคะชาวราศีมีนลัคนามีนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวอะไรอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ ลิงก์ที่เขียนว่า LINE แอดนะคะถ้าใครแอดไลน์มาไม่เจอนะโอเคทุกคนประมาณนี้ค่ะโชคดีนะสวัสดีค่ะ